นิยายเสียงเรื่องสั้น แนวหลอน เรื่อง เบี้ยครูป้องใจ อาคมสะท้อนกลับ บทที่หนึ่ง ยาสั่งในจานข้าว สายลมอุ่นของเดือนห้า โบกปะทะหน้ารถเบนซ์สีบรอนซ์เงิน ที่กำลังแล่นเข้าจังหวัดบุรีรัมย์ อาทิตย์วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ลูกชายเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดกลางจากกรุงเทพ เดินทางลงมาทำสัญญาซื้อที่ดินเปล่าตามคำสั่งของบิดา ทริปนี้ดูเหมือนจะง่าย เช้า เย็นกลับ แต่ใครจะรู้ว่าเพียงมื้ออาหารเดียวจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล รถแล่นเข้าสู่ตัวอำเภอใกล้เขตชายแดนไทยกัมพูชา ก่อนถึงจุดนัด เขาแวะร้านอาหารเล็กๆริมทาง ร้านไม้ครึ่งปูน ดูเก่า แต่สะอาด มีหญิงวัยกลางคนกับเด็กชายชาวต่างด้าวหน้าตาคล้ายเขมรผิวคล้ำ เป็นคนรับออเดอร์ ข้าวผัดหมูไข่ดาวครับ เอาเผ็ดนิดนึงนะพี่ อาทิตย์สั่งพร้อมรอยยิ้ม เด็กชายรับออเดอร์เงียบๆ ไม่สบตา ก่อนจะเดินหายเข้าไปหลังครัว ผ่านไปสิบนาที อาหารก็ถูกยกมา อาทิตย์ตักเข้าปากคำแรก เผ็ดร้อนจนน้ำตาไหล แต่เขากลับรู้สึกบุว่าไปทั่วตัว เสียงในร้านเริ่มพร่าเบลือ แค่กินเผ็ด หรือว่า เขามองไปรอบๆ เห็นเด็กชายคนเดิมยืนมองจากมุมร้าน แววตานั้นไม่ใช่ของเด็กธรรมดา มันเหมือนกำลังจ้องรอดูผล และไม่นานหลังจากลุกจากร้าน อาการแปลกก็เริ่มเกิด มือชา ปลายเท้าหมุน ตัวสั่นคล้ายไข้จับสั่น สายตาเบลอจนเกือบขับรถกลับโรงแรมไม่ได้ คืนนั้นเขาอาเจียนเป็นเลือด ร่างกายเย็นเฉียบ เสียงแปลกๆดังอยู่ในหู เหมือนคนกระซิบ ให้มันตาย ให้มันตาย พ่อแม่ของอาทิตย์รีบบินด่วนจากกรุงเทพ พาเขาไปโรงพยาบาล แต่แพทย์ไม่พบเชื้อหรือสาเหตุใดๆ หญิงชราคนหนึ่งในโรงแรมกระซิบบอกมารดาว่า ลูกชายคุณโดนของ ของแรงด้วย ด้วยความกลัว ครอบครัวพาอาทิตย์ไปยังวัดชื่อดังในเขตอีสานใต้ พระเกจิผู้สูงวัยเพียงแต่มองหน้าอาทิตย์ ก็บอกทันทีว่า ของที่มันใส่มาเป็นของลองวิชา แต่โชคเองยังดี เองไม่ได้ตาย แต่ผ่านตายมา มันเลยกลายเป็นช่องเปิด เองจะเลยเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นจากนี้ไป พระอาจารย์จึงมอบเบี้ยแก้สายขาวที่ปลุกเสกตามตำรับหลวงปู่สายเหนียวเกจิดังของจังหวัด ภายในบรรจุพระคาถาสะท้อนอาคม และแผ่นยันเงินอักขระโบราณ หุ้มด้วยครั่งพุทธาจารย์เต็มรอบ พร้อมสายตาพระที่เหมือนจะเห็นเงาหลังของอาทิตย์ จบตอนที่หนึ่ง บทที่สอง มันเป็นบ้าแล้ว สามวันหลังจากได้รับเบี้ยแก้จากมือพระอาจารย์ อาทิตย์กลับมามีสีหน้าดีขึ้น รอยคล้ำใต้ตาจางลง เสียงกระซิบในหัวหายไป แต่เขายังจำคำของหลวงปู่ได้ไม่ลืม ถ้าเอ็งยังไม่ตัดความโกรธ ของจะไม่หมด เบี้ยจะไม่เงียบ และเบี้ยก็ยังคงดังอยู่ทุกค่ำคืน เสียงแปะ เบาๆ ดังจากในถุงผ้าใต้หมอน คล้ายเตือนว่าของยังวนอยู่ อาทิตย์จึงตัดสินใจกลับไปยังร้านอาหารแห่งนั้นอีกครั้ง ขับรถด้วยใจที่ปะปนด้วยความสงสัยและโทสะ แต่เมื่อมาถึงเขากลับพบเพียงความเงียบ ร้านปิดสนิท ไม่มีแม้ป้าย ไม่มีเสียงหม้อเคาะหรือกลิ่นน้ำมันทอดกระเทียม ข้างร้านมีบ้านไม้เล็กๆ แผ่นไม้ป้ายผุพัง และเสียงกรีดร้องลอดออกมา อียา อย่ามา อย่ามา ฮ่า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  ของข้า เสียงนั้นแหบพร่า คล้ายเด็กที่ร้องไห้และหัวเราะพร้อมกัน อาทิตย์เดินอ้อมเข้าไปหลังบ้าน หัวใจเต้นแรงเมื่อเขาเห็น เด็กชายคนนั้น ผิวคล้ำ ผมฟู ตาเบิกโพลง พูดพล่ามไม่เป็นคำ ชี้นิ้วไปทั่วบ้าน บนพื้น กระดาษยันขาดวิ่น ว่านแห้ง และเศษกระดูกสัตว์ คือของที่เด็กคนนั้นพยายามเล่น โดยไม่มีครู ไม่มีครอบครู ไม่มีสายสิญจน์ มีแต่ความอยากลองและความหลง เขาไม่เชื่อว่าคุณไสยจริง เลยใช้เด็กในร้านลองของกับลูกค้านั่นแหละ มันทำเองหมด วันนั้นมันวางน้ำมันตาแดงลงในข้าวผัดของคุณหนูนั่นแหละ แต่คำพูดของอาทิตย์ยังไม่ทันหลุดปาก เบี้ยใต้เสื้อดัง แปะ ดังสนั่นจนเขาสะดุ้ง และในวินาทีนั้น เด็กชายก็หยุดดิ้น คอหักเอียง ตากลอกขึ้นไปมองเพดาน ก่อนหัวเราะแผ่วๆ ของกลับมาแล้ว มันกลับมาหาข้า จากนั้นก็ทรุดลงทั้งยืน ราวกับวิญญาณบางอย่างถูกดูดกลับเข้าสู่ร่าง คืนนั้น อาทิตย์กลับถึงที่พักในโรงแรมกลางเมือง เขาคิดว่าทุกอย่างจบแล้ว แต่ไม่ใช่ กลางดึก เสียง แปะ ดังขึ้นใต้หมอน และครั้งนี้มันไม่ได้หยุดที่เสียง เงาดำรูปร่างเหมือนคนเด็กๆ คลานอยู่ปลายเตียง มันไม่มีหน้า ไม่มีตา มีแต่เสียงกระซิบ ช่วยข้าด้วย อย่าปล่อยให้เขาเอาไปอีก อาทิตย์ตื่นขึ้นมาทั้งเหงื่อท่วม เบี้ยแก้ข้างกายร้อนชา เหมือนถูกใช้พลังไปแล้ว จบบทที่สอง บทที่สาม เส้นทางคนเห็นผี หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น อาทิตย์รู้ตัวดีว่า ชีวิตเขาเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่แค่พ้นจากยาสั่งหรือของดำ แต่เป็นการผ่านตายแบบที่หลวงปู่เคยว่าไว้จริงๆ เขาเริ่มมองเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น เริ่มได้ยินเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน วันรุ่งขึ้น ขณะเดินออกจากโรงแรม เขาหยุดอยู่หน้ารถตัวเอง แล้วเห็นหญิงสาวผมยาวคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่ริมฟุตบาท เธอแต่งชุดขาว มีรอยเลือดตรงหน้าอก ยืนมองรถเขาเหมือนจะพูดอะไร พี่ อย่าขับคันนี้ มันมีของ อย่าขับ อาทิตย์สะดุ้ง มองไปรอบๆ ไม่มีใครเห็นเธอ เขาก้าวถอยออกมา และในวินาทีนั้น เสียงแปะดังขึ้นอีก เบี้ยแก้ที่พกติดตัวสั่นแผ่วๆ พร้อมกลิ่นธูปลอยเอื่อยรอบตัว ทั้งที่ไม่มีใครจุด เขาเปลี่ยนเป็นรถของแม่ แล้วขับไปยังตลาดท้องถิ่น แต่ก่อนถึงหัวมุมถนน กลับเกิดอุบัติเหตุ รถกระบะอีกคันเสียหลัก พุ่งชนรถของเขาที่จอดอยู่ตรงนั้น คันเดิมที่เขาเลี่ยงใช้ ถ้าไม่ได้เสียงผู้หญิงคนนั้น เราคงตายแน่ เขาพึมพำ แต่ความหลอนยังไม่จบ เมื่อเขาไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัดใกล้ๆ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้หญิงสาวที่ช่วยไว้ เขากลับเจอเธออีก คราวนี้ไม่ใช่ริมถนน แต่ยืนอยู่ใต้ต้นโพกลางวัด ในชุดเดิม แต่มีแผลใหญ่ตรงหน้าท้องเหมือนโดนแทง หนูตายเพราะแผนเก่า เขาทำของใส่หนู จนคลุ้มคลั่งแล้วแทงหนู หนูหนีไม่พ้น แต่เบี้ยของพี่ป้องไว้ได้ หนูเลยตามมา ขอให้ช่วยอีก เสียงนั้นเบา ลอยลมแต่จริงจนขนลุก อาทิตย์พนมมือไหว้เธอทั้งน้ำตา เบี้ยของเขาเรืองแสงอ่อนๆ จนพระในวัดยังหันมามอง เรื่องที่สอง คนเฝ้าศาลร้าง เย็นวันต่อมา ขณะเขาขับรถผ่านป่าทึบในอีกอำเภอ เขาเห็นชายคนหนึ่ง นั่งพนมมืออยู่หน้าศาลร้างข้างถนน ชายคนนั้นผอมกรัง ตาโหล ห่มผ้าขาวเก่า และร้องเพลงเด็กเบาๆ หนึ่งสองสามสี่ อย่าหันหลังสิ เขาอยู่หลังเจ้าแล้ว อาทิตย์เบรกรถ ก้าวลงไปถาม ลุงครับ เป็นอะไรหรือเปล่า ชายคนนั้นไม่ตอบ เพียงชี้ไปในศาล ในนั้นมีถุงผ้าสีแดงใบหนึ่งวางอยู่ และในถุงมีของขลังแปลกๆ ฟันสัตว์ เล็บมือ และเหล็กเปียกเลือด ทันทีที่เขาสบตาของในถุง เบี้ยแก้ก็ร้อนวาบจนเขาต้องชักออกจากอก เสียง แปะ ดังลั่นพร้อมกลิ่นไหม้เบาๆ ชายชราสะดุ้ง ราวกับตื่นจากมนต์สะกด ก่อนร้องไห้โฮ แล้วบอกว่า เขาใช้กุมารปลอม ให้ผมบูชา ผมเลยเห็นเด็กวิ่งรอบบ้านทั้งคืนเลย มันไม่ยอมหยุดเลยครับ อาทิตย์จึงเผาถุงแดงนั้นหน้าศาล พร้อมตั้งจิต ขอให้ดวงวิญญาณที่ถูกกักไว้ ไปสู่สุคติ เบี้ยของเขา แปะอีกครั้ง ครั้งนี้เงียบสนิทหลังจากนั้น เหมือนปิดคดีได้สำเร็จ
บทที่สี่เสียงเรียกจากป่าช้าโบราณ คืนหนึ่ง อาทิตย์นอนหลับในโรงแรมแห่งหนึ่งย่านชานเมือง เสียงนาฬิกาดังติ๊กตอก ติ๊กตอก ลมหายใจของเขาเริ่มติดขัด รู้สึกเหมือนมีคนมานั่งทับอก เมื่อพยายามลืมตา ก็เห็นร่างชายแก่ผอมโซ ผิวดำคล้ำ ตาโหล กำลังยื่นหน้าเข้ามากระซิบ ตามข้าไป เจ้าต้องเห็น อย่าให้มันถูกฝัง อาทิตย์ผุดลุกขึ้น เสียงแปะจากเบี้ยแก้ดังขึ้นทันที ราวกับบอกว่านี่ไม่ใช่ฝัน ชายแก่หายไป แต่กลิ่นธูปไหม้ยังลอยในห้อง ที่ประตูมีดินแฉะแฉะติดเป็นรอยเท้า เช้าวันรุ่งขึ้น อาทิตย์เดินทางไปวัดร้างหลังตลาดเก่า วัดนี้เคยได้ยินชื่อว่ามีป่าช้าโบราณที่ไม่มีการฌาปนกิจ ศพส่วนใหญ่ถูกฝังตามพิธีเก่าแก่ และบางหลุมเป็นหลุมผีตายโหง ระหว่างเดินผ่านป่าทึบหลังวัด เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัว แต่ไม่รู้มาจากไหน มันยังอยู่ในหลุม อย่าให้ใครขุดมัน ท่ามกลางรากไม้เก่าแก่ เขาพบรอยฝังที่ไม่ถูกแตะต้อง บนหลุมมีไม้กางเขนผุพัง และเศษผ้าแดงพันรอบหลักไม้ อาทิตย์หยิบเบี้ยแก้ขึ้นมา เงียบ แต่เมื่อเขาขยับเข้าใกล้ เสียงแปะดังขึ้นสามครั้งรวด เขาหลับตากำเบี้ยแน่น และในห้วงนั้น เงาผู้หญิงผมยาวปรากฏขึ้นต่อหน้า เธอคลานออกจากหลุม ร่างเปื้อนโคลน แต่ใบหน้าสะอาด มือทั้งสองยื่นออก แต่ไม่จู่โจม ข้าถูกฆ่าแล้วฝังทั้งที่ยังไม่ตาย ขอแค่ให้รู้ว่าข้ายังอยู่ จากนั้นเธอก็หายไป ทิ้งกลิ่นดอกลันทมจางๆไว้ในอากาศ อาทิตย์เดินกลับวัด เล่าเรื่องให้เจ้าอาวาสใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูแลฟัง พระท่านสั่งให้ขุดหลุมนั่นใหม่ สิ่งที่เจอคือโครงกระดูกหญิงสาวในชุดแดง มือทั้งสองยังกำเศษผ้า และมีรอยเล็บข่วนในด้านในฝาโลง ข่าวการพบศพในหลุมตายผิดธรรมชาติ แพร่สะพัด อาทิตย์จึงทำบุญอุทิศให้หญิงสาวนั้นอย่างตั้งใจ คืนนั้นเขานอนหลับสนิท ไม่มีเสียงแปะ ไม่มีเสียงกระซิบ จบบทที่สี่
บทที่ห้า เบี้ยครูป้องใจ หลายวันผ่านไป หลังช่วยเหลือวิญญาณในป่าช้า ชีวิตของอาทิตย์ดูเหมือนจะเข้าสู่ภาวะสงบ ไม่มีเงาเดินผ่าน ไม่มีเสียงแปลกในยามค่ำ จนเขาเริ่มเชื่อว่า เบี้ยแก้ทำหน้าที่ครบแล้ว แต่ในคืนหนึ่ง ขณะนั่งเขียนบันทึกเรื่องราวทั้งหมดในห้องพัก ไฟฟ้าในห้องก็ดับพรึบ ทุกยามตกอยู่ในความมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านผ้าม่านเข้ามา อาทิตย์นิ่ง แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเดิม เสียงกระซิบในเงา เจ้าจำข้าได้ไหม เสียงนั้นเย็นเฉียบ สะกิดความทรงจำบางอย่าง และเมื่อเขาหันกลับไป ก็เห็นชายหนุ่มหน้าตาคุ้นตายืนอยู่ในมุมห้อง ตัวซีดเผือด ดวงตาขาวโพลน แต่งกายเหมือนเด็กช่าง ทันใดนั้น ภาพในหัวของอาทิตย์ก็ไหลย้อนกลับ ตอนมัธยม อาทิตย์เคยทะเลาะวิวาทกับเพื่อนกลุ่มหนึ่ง หนึ่งในนั้นชื่อวุฒิ เด็กช่างจากต่างโรงเรียน อาทิตย์ผลักวุฒิในระหว่างการต่อสู้ ร่างของวุฒิล้มไปฟาดเสาไฟและไม่ฟื้นอีกเลย ทุกคนเก็บเรื่องเงียบด้วยกลัวคดี และเรื่องก็จบลงเงียบๆในสมัยนั้น แต่วุฒิไม่เคยไปไหนเลย เจ้าไม่เคยขอโทษ ไม่เคยมองกลับมา เจ้าลืมข้า แต่ข้าไม่ลืมเจ้าเลย เบี้ยแก้ในอกอาทิตย์สั่นกร้อนจัด เสียงแปะดังรัวไม่หยุด ราวกับพยายามกั้นไม่ให้บางอย่างเข้ามาใกล้ แต่ร่างของวุฒิยังคงก้าวเข้ามา ราวกับความทรงจำเองก็กำลังลากเขากลับสู่บาปในอดีต เสียงในเบี้ย ครั้งแรกที่อาทิตย์ได้ยินเสียงจากเบี้ยไม่ใช่แปะ แต่เป็นเสียงของพระครู เบี้ยสายขาวนี้ไม่ใช่แค่กันของดำ หากใจเจ้าสะอาด มันจะสะท้อนเงาในใจเจ้าเอง ถ้ามีบาป มันจะพาเจ้ากลับไปหาความจริง อาทิตย์หลับตา พนมมือไหว้เบี้ยแนบอก น้ำตาไหลพราก เขารำลึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น ขอโทษจากใจจริง ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะไม่หนีอีก เสียงแปะสุดท้ายดังขึ้น ตอนที่เงาของวุฒิจะค่อยๆจางหายไป พร้อมคำพูดแผ่วเบา ข้ารอคำนี้มานานแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น อาทิตย์เดินทางกลับไปหาหลวงปู่ที่วัด ท่านนั่งรออยู่หน้ากุฏิราวกับรู้ล่วงหน้า ของที่ติดตัวเจ้า ไม่ใช่แค่เบี้ย แต่มันคือครูผู้ป้องใจ เจ้าถึงเห็นถึงรู้ เพราะเจ้าเปิดใจไม่ต้าน นี่แหละคือพลังสายขาวที่แท้จริง หลวงปู่ยิ้มแล้วกล่าวปิดท้าย ของบางอย่างต้องพึ่งอาคม แต่บางเรื่องต้องพึ่งใจคนต่างหาก จบบริบูรณ์